ยาเทวะสันติ อาหารวาสินี ธูเป คะเร โพธิคะเร หะติง ตะติง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันเต ปูชิตา โสตถิง กะโรเตถะ วิหารมัณฑะเล เถรา จะ มัชฌา นะวะกา จะ ภิกขะโว สารามิกา ทานะปะตี อุปาสกา คามา จะ เทสา นิคามา จะ อิสรา สัมปานภูตา สุขิตา ภะวันตุเต ชะยาพุชาเยปิ จะ อัณฑะสัมภะวา สังเทชะ ชาตา อัตถะโวปปาติกา นิยานิกัง กัมมะวัง ปะฏิจะเต สัพเพเป ทุกขัสสะ โก กะโรตุ สังขยา ฐาตุจิรัง สะตัง ธัมโม สะมัทธะรา จะ ปุคคะลา สังโฆ โหตุ สะมัคคะโว สะมัคโควะ อัตถยา จะ หิตยา จะ อัมเหระ รักขันตุ สัพธัมโม สัพเพปิ ธัมมะจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเย มายามะ ธัมเม อริปะวัฑฒิเต สัมปันนา โหตุ สัพเพปิ ปาณิโน สัทธะสาสะเน ธัมมาทะรัง ปะเวชันโต กาเล เทโว ปัสสะตุ วุฑฒิภาวายะ สัตตานัง สัทธิ สมิทธัง เนติ เมธะนิง มาตาปิตา จะ อัจฉรัง นิจจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุ สัพพะทา ทุกขัปปัตตา จะ นิทุกขา ภะยัปปัตตา จะ นิพภะยา สังกัปปัตตา จะ นิโสกา โหตุ สัพพีเป ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมภะติง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายา สีลัง รักขันตุ สัพพะทา ภาวนาวิรตา โหตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัมเพพุทธาปะ ปะละปัตตา ปัจเจกานังจะยัง พะยัง อรหันตานังจะเตเช รักขัง พันธามิ สัพพโส โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวโสถีโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวโสถีโหตุนิรันตัง โหตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพเพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวโสถีโหตุนิรันตัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ